ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่ Family กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นเล็กของวันนี้ครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับมากันที่ทีมชาติไทยกันหน่อยครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีครับทัพช้างศึกนักกีฬาทีมชาติไทยกันด้วยครับโดยในขณะที่ประเด็นเล็กของวันนี้ครับทางด้านมาโน่ครับได้ออกมาชี้ครับว่าทางด้านทีมชาติไทยต้องเป็นมากกว่าเบอร์หนึ่งของอาเซียนแล้วเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกุนซือของทางด้านทีมชาติไทยครับได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เสมอกับทีมชาติอินโดนีเซียไปสองประตูต่อสองครับแต่รวมผลทั้งสองนัดทีมชาติไทยเอาชนะไปด้วยสกอร์รวมหกประตูต่อสองคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพสองพันยี่สิบไปครองครับและเป็นแชมป์สมัยที่หกของทีมชาติไทยอีกด้วยเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับก็ได้ออกมายอมรับเช่นกันครับว่าแชมป์ครั้งนี้พิเศษและทีมชาติไทยได้มาแบบพิเศษสุดๆผมแค่อยากจะขอขอบคุณผู้จัดการทีมผู้เล่นและแฟนบอลเราไม่มีเวลาเตรียมตัวมากนักครับก่อนการแข่งขันเพราะนักเตะหลายคนมุ่งมั่นกับการแข่งขันฟุตบอลในลีกของประเทศเลยครับอย่างไรก็ตามครับนักเตะทุกคนครับก็แสดงความเป็นมืออาชีพที่น่าชื่นชมนอกเหนือจากพรสวรรค์ผมเปลี่ยนสตาฟไปเยอะมากครับและเกือบทุกคนก็ประทับใจผมเรายิงได้และแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเราเรายังพิสูจน์ความสามารถในการเล่นเกมรับเช่นรอบรองชนะเลิศนัดที่สองกับเวียดนามหรือรอบชิงชนะเลิศครับนัดที่สองกับอินโดนีเซียในวันนี้หรือรอบชิงชนะเลิศเลกที่สองกับอินโดนีเซียในวันนี้อีกด้วยเลยครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อพูดถึงวิสัยทัศน์ของทีมชาติไทยในอนาคตครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งก็ได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าเราได้แชมป์ในการแข่งขันซูซูกิครับแต่เราไม่เพียงแค่ต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเราต้องการมากกว่านี้เราไม่ต้องการที่จะชนะการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนในวันนี้แต่เรามองไปถึงการแข่งขันระดับทวีปเช่นทางด้านเอเชียนคัพหรือผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกแม้ว่าจะยังไม่มีโอกาสเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับจากเมื่อวันที่ผมได้อัปเดตข่าวไปครับว่าทางด้านเหงียน ฮวง ดุกแสดงความสนใจที่จะมาเล่นไทยลีกเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับแต่โดยทางสโมสรก็ได้ปัดออกไปเป็นเรียบร้อยครับอย่างไรก็ตามครับหลังสื่อกีฬาอาเซียนชื่อดังอย่างทางด้านอาเซียนฟุตบอลตีข่าวว่าดิวสถานทวีปอย่างทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดเสนอสัญญาเพื่อขอยืมตัวทางด้านเหงียน ฮวง ดุกกองกลางดีกรีทีมชาติเวียดนามวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรเวียดเทล เอฟซี พร้อมกับส่งทางด้านเจ้าตังสารัชอยู่เย็นมิดฟิลด์ของทีมให้กับสโมสรจากศึกวีลีกประเทศเวียดนามพิจารณาในครั้งนี้อีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับข้อมูลจริงๆแล้วคือมีนักเตะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้ทำการทางด้าน ดี เอ็ม Instagram ไปคุยกับมิดฟิลด์ทีมชาติเวียดนามชุดตกรอบรองชนะเลิศของทางด้าน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สอง พันยี่สิบ หลังประทับใจฟอร์มการเล่นของเขาที่เจอกันในโทฟี่ของทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มที่อยู่ร่วมกลุ่มเดียวกันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเลยครับซึ่งทางนี้ครับเจ้าตัวก็มีความสนใจที่จะอยากมาร่วมทีมอย่างทางด้านเดอะแรบบิทจริงๆครับได้ได้ไปเล่นในทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มทำให้ยอดทีมจากทางด้าน บี จี Stadium ได้ทำการยื่นข้อเสนอไปที่สโมสรเวียดเท เอฟ ซี แต่ไม่มีการปล่อยตัวสารัชอยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทยไปครับผู้พ่วงเข้าไปในข้อเสนอดังกล่าวอีกเลยเลยครับอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับล่าสุดครับก่อนที่พวกเขาจะปฏิเสธการปล่อยตัวของทางด้านเหยียนหลงลุกเพราะว่าเป็นนักเตะที่พวกเขาเองต้องใช้เป็นแกนหลักครับและต้องการดึงตัวไว้เพื่อทวงแชมป์ของทางด้านวีลีกหลังจากปีที่ผ่านมาไม่ได้ครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างหนักในประเทศเวียดนามทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันได้ตัดจบลงไปครับและสิทธิ์ของทางด้านองค์การยาได้ในการไปเล่นทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มแทนแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่สวรรค์แคทนครราชสีมามาได้ซีครับกับข่าวตลาดของการซื้อขายนักเตะครับเมื่อทางด้านสวรรค์แคทได้เปิดตัวกองหน้าจาก เอฟ ซี หลิวกิวมาร่วมทัพในฐานะโควต้าเอเชียเป็นเชียร์บอลครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านนครราชสีมามาได้ซีได้เปิดตัวทางด้านชินทาโร่ ชิมิสุกองหน้าชาวญี่ปุ่นมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในฐานะแข้งโควต้าเอเชียลุยเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับโดยตอนนี้ครับทางด้านสวรรค์เคสครับได้เดินหน้าเสริมทัพเพื่อเตรียมลุยเลกที่สองอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้ได้ทางด้านชาลีคราฟประการหลังชาวอังกฤษและทางด้านดีแลนเดอะบรูเกอร์กองกลางชาวฟิลิปปินส์มาจากไฮยา เอฟ ซี สองแข้งต่างชาติเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเลยครับและล่าสุดครับทางด้านนครราชสีมามาได้ซีครับก็ได้เปิดตัวทางด้านชินทาโร่ ชิมิสุอดีตกองหน้าของทางด้าน เอฟ ซี หลิวกิวมาร่วมทีมในฐานะแข้งโควต้าเอเชียโดยเจ้าตัวครับจะได้ลงสนามและร่วมฝึกซ้อมกับผู้ร่วมทีมเป็นเชียร์บอลครับและสำหรับทางด้านชินทาโร่ ชิมิสุวัย ยี่สิบเก้า ปีครับเป็นอดีตแข้งเยาวชนของทางด้านอุระวะเลดไดมอนด์ผ่านการค้าแข้งกับทางด้านโอมิยะอดีจาครับระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ยังเคยถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านฟาจิโนโคคายาม่าครับในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ และทางด้านมิโตะฮอตลี่ในปี สองพันสิบเก้า ก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางด้านฟาจิโนอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบ และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค้าแข่งกับทางด้าน เอฟ ซี หลิวกิวทีมเดียวกับทางด้านสิทธิโชคพาโสกองหน้าทีมชาติไทยซึ่งเจ้าตัวลงเล่นไปทั้งสิ้น สามสิบหก นัดยิงไปถึง หก ประตูด้วยกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับยังอยู่กับประเด็นของทีมชาติไทยครับวันนี้จัดหนักกับประเด็นทีมชาติไทยกันหน่อยครับเมื่อทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับได้ออกมาเปิดเผยความแตกต่างของทางด้านชนาธิปและทางด้านเหยี่ยงกงไอนะครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกุนซือของทางด้านทีมชาติไทยครับได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เสมอกับทีมชาติอินโดนีเซีย ไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ และได้ยกเคสไทยลีกและวีลีกพร้อมกับเปรียบเทียบความต่างระหว่างชนาธิปและทางด้านเหงียนกวงไอเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าได้ใช้ระบบวีลีกและไทยลีกมาเป็นตัวอย่าง ผมเคยทำงานทั้งในไทยลีกและวีลีกทั้งสองต่างประสบปัญหาเดียวกันกับสโมสร ไม่อยากจะเปรียบเทียบมากครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกับไทยลีกวีลีกต้องพัฒนามากกว่านี้ไทยลีกได้ผู้ผลิตผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างทางด้านชนาธิปฟอร์มของชนาธิปวันนี้เป็นผลจากการไปเล่นเจลีกเลยครับและในขณะเดียวกันครับด้านมาโน่ โพลกิ้งครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงทางด้านเหงียนกงไอครับเป็นผลผลิตจากวีลีกแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้ไปเล่นต่างประเทศ สิ่งที่ผมอยากจะพูดคือผู้เล่นต้องไปเล่นต่างประเทศเพื่อพัฒนาความสามารถของพวกเขาและลีกระดับชาติอย่างวีลีกและไทยลีกจะต้องตระหนักถึงบทบาทการพัฒนาของพวกเขาเพื่อรับใช้ทีมชาติแหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ทีมชาติอินโดนีเซียกันหน่อยครับถือว่าชุดนี้น่าจับตามองมากๆในปีถัดไปครับเมื่อทางด้านชิน แท ยองกุนซือของทางด้านทีมชาติอินโดนีเซียแถลงหลังเกมที่เสมอกับทีมชาติไทยสองประตูต่อสองในนัดที่สองรอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลทางด้าน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ ทำให้ขุนพลของทางด้านอินโดนีเซียครับพ่ายไปด้วยสกอร์รวมสองประตูต่อหกเลยครับ อย่างไรก็ตามครับโดยทางด้านโค้ชชิน แท ยงครับกุนซือของทางด้านทีมชาติอินโดนีเซียครับก็ได้ออกมายอมรับหลังเกมเลยครับว่าเราโชคไม่ดีที่แพ้ในเกมแรกมาเยอะทำให้นักเตะขาดความมั่นใจและมีความเครียด ส่วนเกมนี้ครับพวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้น จะเห็นได้ว่าครึ่งแรกสู้กันอย่างสนุกและผลที่เกิดขึ้นเราสามารถเสมอได้ และผมขอชื่นชมในความมุ่งมั่นของนักเตะทุกคนในเกมนี้แหละครับ อย่างไรก็ตามครับช่วงก่อนแข่งครับเราเจอปัญหามากมาย แต่เราก็สามารถฟันฝ่ามาได้ครับหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้คงต้องไปวางแผนถึงอนาคตและแก้ไขข้อผิดพลาดได้มากขึ้นสำหรับสี่นักเตะที่ทำผิดกฎเรื่องของมาตรฐานโควิดครับทำให้ถูกแบนซึ่งเราต้องยอมรับในความผิดครั้งนี้ และทั้งสี่คนก็อยู่ในโรงแรมไม่ได้ออกไปไหนถือเป็นอีกบทเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้ต่อไป และต้องขอขอบคุณสิงคโปร์ที่ทำหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับส่วนทางนี้ครับอนาคตหลังจากนี้ครับเราต้องไปวางแผนการทำงานเนื่องจากนักเตะเราอายุน้อยครับและประสบการณ์ยังน้อยอยู่พวกเขาทุกคนต้องอาศัยประสบการณ์ที่มากขึ้นเราจะกลับไปเต็มตัวดียิ่งขึ้นเพื่อการวางแผนในการคว้าแชมป์ของทางด้านซูซูกิครับในอนาคตต่อไปเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ